รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีคุณผู้ชมครับวันนี้ผมมาเช็คอินที่จังหวัดลำพูนครับพอมาถึงจังหวัดลำพูนสิ่งหนึ่งที่ผมต้องตามหาคือกางเกงลายประจำจังหวัดลำพูนที่เป็นแบบซอฟต์พาวเวอร์นะครับของลำพูนนะครับลายจะเป็นแบบนี้เป็นลายงัวน้อยนะครับหรือว่าวัวน้อยครับเพราะลำพูนเองขึ้นชื่อนะครับว่าเป็นจังหวัดที่ทรงพระโคนะครับในพิธีพืชมงคลในแต่ละปีครับนอกจากนั้น มีลายวัวแล้วใช่ไหมครับลำพูนก็คือลำไยลำไยก็คือลำพูนเขาก็ต้องเอาลำไยนะครับมาใส่ในลายกางเกงอีกด้วยมีสะพานขาวทาชมพูก็ถือว่าเป็นอีกแหล่งท่องเที่ยวสำคัญของจังหวัดลำพูนครับเรื่องของผ้าลำพูนมีลายพิกุลยกดอกเขาก็เอาลวดลายมาใส่เหมือนกันตอนนี้คือเป็นลวดลายที่ออกมาสวยงามและก็ลงตัวทีเดียวแล้วครับผมเริ่มสะสมกางเกงลายประจำจังหวัดได้หลายจังหวัดแล้วนะครับล่าสุดได้ลำพูนผมมีลายม้าของลำปางลายนกยูงของพะเยาแล้วก็ลายเสือของจังหวัดแพร่ถือว่าเป็นซอฟต์พาวเวอร์อย่างหนึ่งสำหรับการแต่งกายถ้าหากว่าเรามาท่องเที่ยวในจังหวัดนั้นๆแต่วันนี้พิเศษครับคุณผู้ชมที่ผมยืนอยู่ขนาดนี้คือสกายวอล์กดอยตินะครับปกติเราผ่านกันเป็นประจำครับซึ่งถ้าหากว่าเราจะมาลำพูนเราจะไปเชียงใหม่สิ่งที่เราต้องสักการะคือครูบาเจ้าศรีวิชัยตอนนี้ดอยติทำสกายวอล์กนะครับที่ผมยืนอยู่ขนาดนี้ความสูงใช้ได้ทีเดียวเลยครับคุณผู้ชมถือว่าท้าทายมากๆสำหรับใครที่ชอบมาเดินสกายวอล์กนะครับสกายวอล์กที่นี่นะครับคุณผู้ชมสำหรับความสูงนี่นะครับสูงถึง ยี่สิบสาม เมตรเลยแล้วครับสูงมากดูสิครับ สูงจริงๆเลยนะครับยาวช่วงตรงลานแบบนี้นะครับก็ยาวประมาณสองร้อยเมตรครับก็ถือว่ายาวอยู่ช่วงกว้างของช่องทางเดินในแต่ละช่องนะครับก็จะอยู่ที่ประมาณสามเมตรนะครับก็สามารถเดินสวนปันกันไปมาได้อย่างสบายพูดถึงความแข็งแรงแข็งแรงแน่นอนครับคุณผู้ชมดูสิครับ หนึ่งตารางแบบนี้หนึ่งพื้นที่แบบนี้เขาบอกว่ารับน้ำหนักได้ถึง หนึ่งพันสองร้อย กิโลกรัมเลยละครับ แข็งแรงมากๆ อยู่ตรงนี้คุณผู้ชมเราเห็นวิวลำพูนแทบจะครบทุกมุมเลยนะครับ ที่เห็นอยู่ตรงนู้นเลยนะครับ อันนั้นคือดอยขะม้อ ดอยขะม้อก็ถือว่าเป็นแหล่งท่องเที่ยวสำคัญของลำพูนเหมือนกันครับ ที่เขาไปตักบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ในพระราชพิธีสำคัญก็ไปที่ดอยขะม้อ อีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นดอยสุเทพจังหวัดเชียงใหม่นะครับ นี่คือจุดใหม่ที่ผมมั่นใจนะครับว่าจากนี้ต่อไปใครที่จะมาลำพูน ใครที่จะไปเชียงใหม่ก็ต้องมาแวะเช็คอินกันที่นี่แหละครับ ถ่ายรูปเช็คอินกันพอหอมปากหอมคอครับคุณผู้ชม คุณผู้ชมตอนนี้คือททท.สำนักงานลำปางลำพูนนะครับกำลังจัดกิจกรรมนั่งสามล้อวันธรรมดาครับมีให้เลือกถึง สาม เส้นทางด้วยกันถือว่าแบบเป็นอีกหนึ่งงานที่มาลำพูนแล้วควรจะต้องมาเช็คอินนะครับเส้นทางที่หนึ่งคุณผู้ชมครับจุดเริ่มต้นคือพิพิธภัณฑ์นะครับไปจบสิ้นสุดที่วัดพระนางจามเทวีครับส่วนเส้นทางที่สองนี่นะครับก็จะบริเวณถนนอินทยงยศนะครับก็คือจุดเริ่มต้นอนุสาวรีย์พระนางจามเทวีสิ้นสุดที่ศูนย์นันทนาการเทศบาลเมืองลำพูนอันนี้จุดที่สองนะส่วนจุดที่สามนะครับคุณผู้ชมคือเวียงยองครับจะเริ่มต้นที่วัดพระธาตุหริภุญชัยนะครับไปสิ้นสุดที่ประตูท่านางผมยังไม่เคยนั่งสามล้อมาก่อนคุณผู้ชมเคยนั่งกันไหมครับเราอาจจะแบบเป็นครั้งแรกของเรา first impression นะครับหรืออาจจะย้อนไปสมัยที่แบบ ยังนั่งใช้บริการสามล้อกันอยู่นะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปนั่งสามล้อชมเมืองลำพูนกันต่อเลยครับคุณผู้ชมครับ มาลำพูนคุณผู้ชมก็ต้องมาสักการะมากราบไหว้วัดพระธาตุหริภุญชัยนะครับซึ่งวัดแห่งนี้แน่นอนครับก็เป็นวัดประจำจังหวัดลำพูนและบางช่วงนะครับคุณผู้ชมอาจจะได้มาสัมผัสงานเทศกาลโคมแสนดวงนะครับในช่วงเดือนพฤศจิกายนครับแต่วันนี้ตอนนี้ผมนัดกับลุงคำไว้ครับลุงคำเป็นนักปั่นสามล้อเดี๋ยวจะให้ลุงคำเนี่ยนะครับพาผมแล้วก็คุณผู้ชมนะครับไปนั่งชมเมืองจังหวัดลำพูนกันครับเพราะตอนนี้ที่เมืองลำพูนเองยังคงมีการอนุรักษ์สามล้อปั่นกันอยู่นะครับลุงคำสวัสดีคร
สวัสัดีครับสวัสดีครับ
บ พ่อคำ
ครับ
วิพ่อยังแข็งแรงอยู่เนาะ
ครับผม
พ่ออายุกี่ปีแล้วครับ
เจ็ดสิบครับ
โอ้เจ็ดสิบปีแล้วกะครับแข็งแรงปั่นได้
ครับเต็ม ครับ
อ๋อเอกยาเขาบอกว่าถ้าถ้าอยู่ตรงนี้แล้วไปวัดใกล้ๆนั่งปั่นไปไปส่งเอกได้ใช่ไหมครับ
ได้ได้ได้ครับได้ได้
ได้เนาะอ่ะโอเคงั้นเดี๋ยวขออนุญาตนั่งน้ำหนักเอกเยอะนะลุงไหวไหม
ได้ ได้ ไหวไหว
ไหวเนาะพ่อเนาะ
ครับไหว
<laughs> ขออนุญาตนะครับ
ครับไปเลย
ครั้งแรกของผมคุณผู้ชมผมไม่เคยนั่งมาก่อนเลยนะครับนี่คือครั้งแรกของผมแล้วก็ครั้งแรกของรายการเช็คอินด้วยที่เรามานั่งสามล้อปั่นแบบนี้ครับไปพ่อไปเลยครับ
ไปเลย
ลุงคำปั่นสามล้อมานานหรือยังครับ
ปั่นมาพศสองพันห้าร้อยสิบสองครับ
สองพันห้าร้อยสิบสองเอกยังไม่เกิดคุณผู้ชม
ครับ
เดี๋ยวนะประมาณสองพันห้าร้อยสิบสอง
ครับ ครับ
แม่เอกเพิ่งอายุได้สิบปีเองอ่ะลุงปั่นจักรยานลุงปั่นสามล้อแล้วอ่ะเมื่อก่อนจริงๆมันราคากี่บาทลุง
ครั้งแรกนี่สองคนนี่บาทครึ่งครับ
บาทห้าสิบหรอ
บาทบาทห้าสิบ
คุณผู้ชมบาทห้าสิบ
และ แล้วก็คือ
บาทห้าสิบตอนนี้ซื้ออะไรได้บ้างซื้ออะไรไม่ได้แล้วนะหนึ่งบาทห้าสิบสตางค์เนี่ย
ไม่ได้ครับ ครับ
ยังยึดอาชีพแบบนี้มาตั้งแต่ตอนนั้นมาถึงตอนนี้ก็ยังแบบบริการอยู่ใช่ไหมครับ
ครับผมบริการประชาชนอย่างเนี้ยผู้โดยสารไปไหนก็เราก็ไปส่งครับ
ครับลุงคำเห็นว่าของลำพูนเรามีชมรมสามล้อถีบเหรอครับลุง
ครับมีสามล้อสิบ
เป็นชมรมสามล้อลูกเจ้าแม่จามเทวี
จ้ะ ครับ
เรามีสมาชิกเยอะไหมครับลุงคำ
เดี๋ยวนี้มันไม่ค่อยจะมีแล้วครับ
อืม
มันจะมีประมาณเหลือสักสี่ห้าสิบกว่าคันเนี่ย
ครับ
มันจะ
อายุมากสุดของชมรมเราอายุเท่าไหร่ครับลุง
มันจะมีแปดสิบเอ็ดแปดสิบสองครับ
เหรอ
ครับ
แปดสิบวัยอยู่เหรอลุง
ครับมันก็
เหรอ
มันก็ปั่นไปอย่างนั้นนะครับ
อ๋อ
อย่างนั้นแหละ
เหรอครับโอ้โห
ผมก็ปั่นไป เออ
ส่วนส่วนใหญ่ส่วนใหญ่เราเราจะไปอยู่ตรงไหนรอครับถ้าหากว่านักท่องเที่ยวมาเที่ยวลำพูนและอยากนั่งสามล้อกับลุงคำมาครับลุงคำอยู่ตรงไหน
เพราะว่า เพราะว่าที่อสมนี่ ชมรมสำล้อโทรโทรหาครับ
ครับ อ๋อ
โทรหาสำล้อป้าเสานั่นแหละครับ
ครับครับเอาคุณผู้ชมโทรหาป้าเสาคำได้เลยนะครับเดี๋ยวเอกขึ้นเบอร์โทรไว้นะครับใครที่มาเที่ยวลำพูนและอยากนั่งสามล้อชมเมืองแบบนี้ก็โทรหาป้าเสาคำได้เลย
ครับ ครับ
อ๋อมันเป็นมอเตอร์ด้วยใช่ไหมครับเราก็ไม่ได้ปั่นซะทีเดียวใช่ไหมครับยุคนี้
ยาง ครับ
อ๋อ
เขาจะติดมอเตอร์ครับ
ดีอย่างนี้นี่เอง
<laughs> พอติดได้แค่สองปีนะครับ
ครับครับ
สองปีถ้าไม่ติดถ้าไม่ติดก็ปั่นไม่ไหวแล้วครับ
อ๋อ คือตอนแรกแบบกำลังเกรงใจว่า คุณลุงจะรับน้ำหนักผมไหวไหม
อ๋อ
ถ้าแบบคนตัวเล็กๆนั่งสองคนก็ได้นะลุงเนาะ
ได้ครับตัวใหญ่ก็ได้ครับใหญ่แค่นี้ถ้านั่งได้นะครับ
อ๋อเบียดเบียดกันได้อยู่ใช่ไหมครับ
ได้ครับครับ
โอ้ดีนะเนี่ย
ครับ
เป็นการแบบท่องเที่ยวด้วยการรักสิ่งแวดล้อมคุณผู้ชมเพราะว่าแน่นอนเราไม่มีแบบมลพิษแต่อย่างใด
ครับ
ถึงแล้ว ขอบคุณครับลุงคำ
ครับครับ
ลุงคำเอกอยาก เอกอยากลองปั่นบ้างอ่ะ
ได้เลย
ได้ไหมฮะเดี๋ยวนะมันมันปั่นยากไหมครับ
อันนี้เบรกมาอยู่ตรง ยากครับ
เหรอครับ
ยากยาก
งั้นก็เดี๋ยวเดี๋ยวแค่สักลองเดินหน้าหน่อยได้ไหมครับ
ได้
พอแล้ว ยากอยู่นะคุณผู้ชมมันไม่ได้เหมือนแบบปั่นจักรยานทั่วไปเลยอะครับ มันต้องทรงตัวแล้วออกแรงเยอะอยู่เหมือนกัน ก็ถือว่าเป็นเป็นการเที่ยวแบบอีกอย่างหนึ่งนะครับเป็นการรักสิ่งแวดล้อมด้วยเพราะว่าไม่มีมลพิษหนึ่งแล้วนะครับแล้วก็สองก็คือเรื่องของการส่งเสริมอนุรักษ์นะครับสำหรับสามสามล้อปั่นที่จังหวัดลำพูนนะครับ อรุณสวัสดิ์ครับคุณผู้ชมครับเมื่อคืนเราพักกันที่ลำพูนหนึ่งคืนครับตื่นแต่เช้านะครับผมมาเช็คอินที่นี่เตาชวนหลงนะครับวันนี้เราจะมาเที่ยวที่นี่โรงงานเซรามิกเตาชวนหลงนะครับเรามาเช็คอินแล้วเราจะได้เห็นอะไรกันบ้างครับ คุณเก่งสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับครับผม
ขอบคุณครับคุณเก่งครับ
ครับ
เห็นบอกว่าที่นี่นายกรัฐมนตรีนายเศรษฐาทวีสินเคยมาเคยมาเที่ยวเคยมาเช็คอินที่นี่เอกก็เลยจะตามนายกมาว่าที่นี่ถ้าหากว่านักท่องเที่ยวมาเที่ยวที่เตาชนหลง
ใช่ครับ ครับ
จะได้เห็นอะไรบ้างครับคุณเก่งครับ
โอ้สินค้าของเราเนี่ยมีหลากหลายเลยครับ
ครับ
แต่จุดที่เด่นที่สุดที่คุณเอกยืนอยู่ตรงนี้เนี่ยก็คือชิ้นงานองค์พระพิฆเนศนะครับซึ่ง
ครับ
ถือเป็นหนึ่งในไฮไลท์สำคัญที่เป็นชิ้นงานเด่นของทางเตาชวนหลงเลยครับ เพราะว่า
อืม
ทุกองค์เนี่ยจะ ปั้น ชิ้นต่อชิ้น
ครับ
ครับ เพราะฉะนั้นแต่ละชิ้นเนี่ยก็คือจะมีความเป็น masterpiece ในในชิ้นไหนชิ้นนั้นเลยครับ
อ๋อเสร็จแล้วการการเคลือบดูสังเกตว่าบางบางปางจะจะเงาเงาใช่ไหมครับอ่าอย่างแบบนี้
ครับ ครับ
อะไรอย่างอย่างแบบนี้แหละครับเหมือนเป็นเป็นไม้เลยฮะ
ในในส่วนของในส่วนของเรื่องการเคลือบเนี่ย
ครับ
ก็ขึ้นอยู่กับชิ้นงานในแต่ละชิ้นว่าเราต้องการให้สีสันขององค์ท่านเนี่ย
ครับ
ออกมาในรูปแบบไหนลักษณะไหน ถ้าอย่างลักษณะองค์นี้เนี่ยที่เราเห็นก็คือจะเป็นการเคลือบศิลาดล สีศิลาดลล้วน
อ๋อ
นะครับ
จุดต่อไปครับคุณเก่งครับมีอะไรมา
ในส่วนถัดไปเนี่ยถ้าเราเดินลงมาบริเวณด้านล่างตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นในส่วนของโชว์รูมที่ ไว้โชว์ชิ้นงานที่เป็น เราเรียกว่าเราคัดสรรชิ้นงานที่เป็นเกรด A
ครับ
ขึ้นมาโชว์บนโชว์รูมนะครับ
อืม
เราจะมีสอง part ก็คือชิ้นงานที่เป็นเกรด A กับด้านล่างที่เป็น Overstock หรือว่าชิ้นงานที่มีตำหนินิดหน่อยเพื่อให้ลูกค้าได้เลือกซื้อในในราคาที่เหมาะสมย่อมเยาขึ้น
ครับ งั้นเราต้องต้องมีช่างที่คอยออกแบบด้วยเหรอครับคุณเก่ง
ครับ ในในส่วนของช่างที่ออกแบบเนี่ย
ครับ
จะมีคุณพ่อแล้วก็มีตัวผมและมีน้องชาย
อ
ครับแล้วก็มีทีมช่างของโรงงานที่ช่วยกัน
ืม ครับ
ในการที่จะพัฒนาชิ้นงานในรูปแบบใหม่ๆครับผม
อุ้ยแต่แพคเกจจิ้งคือดีมาก
ครับอย่างในตู้โชว์เนี่ย
ครับ
จะเป็นในลักษณะของเบญจศิลาดลก็คือเราเอาในงานศิลาดลมารวมกันกับเบญจรงค์
อ๋อ ครับครับ
แล้วก็เกิดเป็นชิ้นงานใหม่ที่ผสมผสานครับ
อ๋อแสดงว่าเซรามิกของเราจะต่างจากที่แบบลำปางเยอะ
อ่าใช่ครับมีความต่างใช่ครับ
มากๆเลยคุณผู้ชมของลำปางก็จะเป็นอีกสไตล์หนึ่งแต่ของเตาชนหลงก็จะเป็นเป็นอีกแบบหนึ่ง
ใช่ครับถูกต้องครับ ใช่ครับจากตรงจุดนี้ถ้าเราดูโดยรอบแล้วแล้วเดี๋ยวผมจะพาเข้าชมในส่วนของลายผลิตด้วยเราจะได้เห็นว่าเทคนิคการขึ้นรูปเทคนิคการวาดเทคนิคการให้สี
ครับ
มันจะมีความแตกต่างจากงานของโรงงานเซรามิกทางลำปาง
อ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันคุณผู้ชมครับอย่างน้อยอย่างน้อยก็คือมาเลือกซื้อเซรามิกแล้วก็จะได้เที่ยวตามรอยนายกรัฐมนตรีด้วยครับ
ครับ ได้ครับ ครับ
อันนี้ก็คือเรียกว่าส่วนของการผลิต
ใช่ครับอย่างเมื่อกี้ที่เราแจ้งกันไว้ว่าเราจะพาเข้าชมในส่วนของอ่าการผลิตนะครับ
ครับ ครับ
ในบริเวณแรกที่ เราเข้าชมในส่วนนี้เนี่ยก็คือจะเป็นการขึ้นรูปของตัวชิ้นงานนะครับ
อืม ครับ
จะเป็นการขึ้นรูปด้วยแม่พิมพ์เป็นหลักครับผม
อันนี้ก็คือหล่ออะไรมาเสร็จสรรพ
ใช่ครับอย่าง
พร้อมที่จะเผาเป็นบีสใช่ไหมครับ
ใช่ถูกต้องครับบริเวณตรงนู้นเนี่ยที่เราเห็นก็คือจะเป็นในส่วนของแม่พิมพ์ซึ่ง การทำงานก็คือเราจะ ตีน้ำดิน
ครับ
ดินดินเป็นก้อนเนี่ยแหละครับเราตีให้มันเหลวครับพอน้ำดินเหลวเสร็จปุ๊บเราเท เราเทน้ำดินเข้าไปในส่วนของแม่พิมพ์
ครับ
ครับหลังจากนั้นเนี่ย เราก็จะทิ้ง ทิ้งไว้โดยมีการเติมเติมเติมน้ำดินเข้าไป ทิ้งไว้อาจจะประมาณสัก ชั่วโมงสองชั่วโมงขึ้นอยู่ความหนา
อยู่ที่ความหนาความบางว่าเราต้องการหนาบางขนาด
ใช่ครับ ใช่ครับ
ต้องค่อยๆเทแล้วเดี๋ยวเป็นฟองอากาศ
ใช่ครับต้องใช่ถูกต้องครับ หลังจากที่ได้ตัวชิ้นงานตรงนี้เสร็จปุ๊บเหมือนที่เราเดินผ่านมาทางนู้นก็คือเอาชิ้นงานไปแต่ง แต่งให้ชิ้นงานมีความเรียบมีความ
ครับ
สวยงามและพร้อมที่จะเอาไปเข้าเผา
อืม
ในในขั้นตอนต่อไป ครับ เรา move ต่อเนื่องไป
ครับ
จากงานปั้นอยู่ใกล้ๆกันก็จะเป็นงาน งานวาด
บีด ครับ
ครับงานวาดซึ่งจะเป็นในลักษณะวาด freehand เลย
อ๋อ
ครับ
แบบนี้
ใช่ครับการขึ้นการขึ้นลายเนี่ยก็อาจจะมีหัวหน้างาน
ครับ
ที่มีแบบร่างขึ้นให้แค่ดอกตรงแกนกลางนะครับแล้วในส่วนอื่นเนี่ยช่างก็จะเติมลงไปเอง
โอ้โฮ
ครับแล้วอย่างที่น้องเขาลงอยู่เนี่ย
ครับ
ก็คืออ่าในการดึงลายดึงใบออกจากดอก freehand หมด
ครับ
ครับเพราะฉะนั้นแต่ละชิ้นเนี่ยมันก็จะมีความต่างกันนิดๆหน่อยๆนั่นซึ่งนั่นคือเป็นเสน่ห์ของชิ้นงานครับ
อืม
เพราะว่าถ้าเราสังเกตให้ดีถ้าแต่ละชิ้นงานที่มันออกมาแล้วเหมือนกันเป๊ะเป๊ะเป๊ะร้อยเปอร์เซ็นต์ในตำแหน่งเดียวกันนั่นคือใช้สติกเกอร์
ครับ อ๋อ
ครับ ครับอย่างตัวเนี้ยก็จะไม่มีการที่จะต้องเอาไปชุบเคลือบเพิ่มเติมละ
อ๋อ เหรอครับ
อ่า ก็คือหลังจากที่น้องเขา paint ด้วยเคลือบเนี่ยก็สามารถที่จะเอาเข้าเผาได้เลย
งั้น งั้นตรงที่เป็นเคลือบมันก็จะนูนขึ้นมา
ใช่ถูกต้องครับ
มันก็จะต่าง ต่าง มีมิติกว่ากว่าตัวตัวของเซรามิก
ใช่ครับ ใช่ครับ อย่างตัวนี้ก็คือชิ้นงานออกมาเนี่ยอย่างลวดลายเนี่ยเราจะสัมผัสถึงความความนูนความเป็นดอกความเป็นลายเส้นได้เลยครับ
อ๋อ
จะผิดกับงานศิลดลที่ไอตัวนั้นเนี่ยเราจะ paint ก่อน
ครับ
paint เสร็จปุ๊บแล้วเคลือบเพราะฉะนั้นลายจะไปอยู่ใต้เคลือบตัวนั้นเราจะสัมผัสลวดลายไม่ได้
อืม
ครับก็จะมีความงามกันคนละแบบ
คุณพ่อไทยสวัสดีครับ
อ่าสวัสดีครับยินดีต้อนรับครับ
ขอบคุณครับคุณพ่อครับ ตรงนี้เขาเรียกว่าเป็น
อ่าอันนี้จะเป็นห้องพระพิฆเนศซึ่งจะเป็นต้นแบบของที่นี่
ครับ
นะครับแล้วก็ในส่วนขององค์ปฐมเนี่ยซึ่งผมไม่เคยเรียนประติมากรรมจิตรกรรมอะไรสักอย่างเลยนะฮะก่อนหน้าเนี่ยผมจะเป็นช่างตัดผ้า
อืม ครับ
อ่าเป็น tailor และทีนี้ก็ไปอบรมในมหาวิทยาลัยอยู่ประมาณสัก สองอาทิตย์นะฮะ
ครับ
เกี่ยวกับเรื่องเคลือบซึ่ง อาจารย์ในช่วง วันสุดท้ายๆนะครับอาจารย์ก็บอกว่าพวกคุณจะเขียนอะไรจะวาดอะไรหรือจะปั้นอะไร ผมก็ตอนนั้นก็ยังงงๆอยู่ว่าจะทำอะไรดีก็เลยหยิบก้อนดินขึ้นมาก้อนหนึ่งแล้วก็ขยับขยับ สุดท้ายเป็นองค์พระพิฆเนศองค์นี้ซึ่งไม่เคยปั้นเลย องค์นี้เป็นองค์ปฐมครับ
โอ้เหรอครับ
ครับ อันนี้คือองค์ปฐม
งั้นแสดงว่าอายุอานามก็ต้อง
ก็สามสิบประมาณสามห้าปีฮะครับ
<laughs> จริงๆเตาชวนหลงเราเปิดมานานแล้วยังครับคุณอุทัย
อ่าก็ประมาณสามสิบห้าปี
สามสิบห้าปีแสดงเอกกำลังสงสัยว่าเตาชวนหลงเนี่ยมันต้องมีที่มาแน่ๆเลยว่าชื่อชื่อของคำว่าเตาชวนหลงมันมาได้ยังไงครับคุณอุทัยครับ
ครับ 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 อ่าคือคือคือจริงๆแล้วเนี่ยในช่วงแรกๆเนี่ยผมจะทำเกี่ยวกับอ่าเครื่องศิลาดลซึ่งคำว่าศิลาดลเนี่ยมันหมายถึงเคลือบสีเขียว
ครับ ครับ
หรือเขียวไข่กาแล้วเสร็จแล้วเนี่ยผมก็ไปศึกษาเกี่ยวกับประวัติในเรื่องเขียวไข่กาของประเทศจีนมันจะมีมณฑลหนึ่งชื่อมณฑลเจ้อเจียงแล้วในมณฑลนั้นมันจะมีตำบลเล็กๆชื่อตำบลหลงฉวนซึ่ง
หลงฉวนอ๋อ
อ่าหลงฉวนซึ่งทำเกี่ยวกับเขียวไข่กาโดยเฉพาะเพราะฉะนั้นในการตั้งชื่อนะผมเริ่มต้นด้วยศิลาดลผมก็กลับคำว่าหลงฉวนมาเป็นชวนหลง
ครับ ชวนหลงอ๋อนั่นก็คือที่มานั่นเองแสดงว่าตรงเนี้ยครับคุณพ่อเอ่อถ้าลูกค้าอยากอยากได้ปางไหนก็สามารถมามาดูแล้วมาสั่งได้อย่างนี้ถูกต้องไหมครับเอกกำลังสงสัยว่าบางบางปางแบบเหมือนเหมือนเด็กเด็กน่ารักน่ารักบางปางก็เป็นเป็นอีกสไตล์หนึ่งมันมันต่างยังไงครับคุณ
ครับ ครับครับ ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ ครับ อ่า คือคือปางที่ปางเล็กๆที่เป็นเด็กเนี่ยอ่าเขาจะมีชื่อว่าปางพานคณปตินะพานคณปติเนี่ยจะเป็นเหมือนกับเราทั่วๆไปที่เป็นเด็กอะฮะก็เวลาบูชาหรือเราจะขออะไรก็ขอแบบง่ายๆนะ
ครับ อืม
แล้ววิธีบูชาเนี่ยอาจจะบูชาซึ่งในส่วนตัวผมผมผมจะบูชาด้วยโค้ก
อ๋อน้ำอัดลมเหรอครับอืม
หรือว่าอ่าเป็นโดนัทหรืออะไรเหมือนกับเด็กๆที่ชอบทานนะครับ
อ๋อเหรอครับแต่ถ้าจะเป็นปางปางที่
ครับ ถ้าปางใหญ่นี่ก็คือพระปางบรมครู
ครับปางใหญ่ ครับ
หรือปางสัมปทายะอันนี้เราจะต้องบูชาด้วยปกติผมจะบูชาด้วยน้ำนม
ครับ
นะครับน้ำนมแล้วก็เป็นพวกผลไม้อะไรต่างๆที่เป็นมงคลนะฮะครับ
อันนี้คือต้องทุกวันหรือว่าอาทิตย์ละครั้งครับ
จริงๆแล้วเนี่ยปกติผมก็จะใส่ประเภทนี้ฮะคือเป็นน้ำแล้วก็มีมีนมแค่นั้นเองและหลังจากที่ถ้าสมมติว่าเราทำพิธีใหญ่ๆเงี้ยเราก็ทำเต็มรูปแบบเลย
ครับ อืม อ๋อครับอ่าคุณผู้ชมใครที่เรียกได้ว่าชื่นชอบสักการะบูชานะครับก็แวะมาตรงนี้ได้เป็นพิพิธภัณฑ์พระพิฆเนศนะครับ
ครับ ครับ ครับครับ
ตรงนี้คือเขาเรียกว่าอะไรครับคุณอุทัยครับ
อันนี้จะเป็นในส่วนของ งานศิลปะที่นำเอาแม่พิมพ์เก่าเนี่ยมาประติดประต่อกันจนเป็นงานศิลปะอีกแบบหนึ่ง
ครับ คุณผู้ชมแม่พิมพ์ที่เราเห็นตอนที่คุณเก่งไพไปดูอะครับคุณผู้ชม พอพิมพ์มันหมดอายุใช่ไหมครับคุณอุทัย
ใช่ครับ
พิมพ์ที่มันไม่สามารถจะจะหล่อได้ปกติถ้าเป็นโรงงานสิริทั่วไปคือต้องทิ้งอย่างเดียว
ใช่ ต้องทิ้งอย่างเดียว
แต่ครูอุทัยเอามาประติดประต่อเอามาเคลือบสี
อ่า ครับ
โอ้โห
คือเอามาประติดประต่อก่อนนะฮะแล้วก็ลงพื้น
ครับ ครับ
ลงพื้นให้มันความชื้นต้องรอให้ความชื้นหายก่อนนะครับ
ครับ
แล้วหลังจากนั้นก็ลงพื้นรองพื้นให้เรียบร้อย แล้วเราจะต้องการสีอะไรเนี่ย
ก็เอา
เราก็ใส่สีตรงนั้นไป
อื
แล้วเคลือบทับด้วยเอร้อยเพื่อที่ว่าจะไม่ให้มันผุกร่อน
ม ครับ เพราะมันต้องโดนแดดโดนฝนนะเนาะ
อ่าใช่ ครับใช่ใช่
โอ้ โห
ครับ
อันนี้คือมาถึงแล้วถ่ายรูปได้เลยนะเนี่ย
ครับ
ตอนนี้เรากำลังจะตามรอยของนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรี ที่เคยมาเช็คอินที่นี่ใช่ไหมครับคุณพ่อครับ
ใช่ครับใช่ครับ
อันนี้นายกเขามาชมอะไรครับคุณพ่อครับ
ตรงนี้ในส่วนนี้ด้านข้างหน้านี่นะครับ
ครับ
มันจะผมตั้งชื่อว่า กำแพงมหัศจรรย์ ซึ่ง ใช้ ชิ้นส่วนของงานที่แตกเสียหายหรือชิ้นส่วนของงานที่ไม่ได้ใช้หรือว่าไม่มีคู่
ครับ
ก็เอามาประติดประต่อกันเพื่อให้เกิดงานศิลปะอีกแบบหนึ่ง
อ๋อ
แล้ว ชิ้นงานเหล่านี้นะครับ สามารถถอดเป็นแผ่นได้นะ
ครับ
ถ้าใครต้องการเอาไปประดับตกแต่งหรือไปตกแต่งในโรงงานหรืออะไรเนี่ยฮะที่เห็นอยู่นี้นะครับ ถ้าเกิดเราจะขายเนี่ยมูลค่ามันจะเพิ่มขึ้น ครับอันนี้คือคือเป็นการเพิ่มมูลค่า
อืม
แล้วมีคุณค่าทางศิลปะด้วยแล้วมีเรื่องราวของมันอยู่ในตัว
แทบจะไม่ได้มีอะไรทิ้งเลย
ไม่ทิ้งเลยครับ
ทุกอย่างเอาสามารถเอามาเป็นงานศิลป์ได้ทั้งหมดเลย
ใช่ใช่ครับใช่ครับ
อ๋อเวิร์กช็อปอยู่ตรงนี้
ครับผม เอ่อตรงนี้ก็จะมีสอนปั้นแล้วก็ painting ครับ
ครับ
โดย วิชา paint เนี่ยก็จะเราจะมีสีใต้เคลือบให้ซึ่งเป็นสีสีแดงสีเหลืองสีน้ำเงินสีดำฮะ
เป็นแม่สีหลักๆคร่าวๆใช่ไหมครับอ๋อ
ใช่ครับเป็นแม่สีหลักๆครับ
จริงๆก็คือใครอยากปั้นก็มี
มีเหมือนกันฮะ
ให้ลองปั้นเหมือนกันใช่ไหมครับ
ใช่ครับอันนี้อย่างในส่วนนี้ก็จะเป็นเราเรียกว่า mold slapping technique
ครับ
ซึ่งเป็นเทคนิคที่ ใช้ในการเอาดินเนี่ยมารีดดินให้เป็นแผ่นแบนๆนะฮะ
ครับ
แล้วเราก็เอาก้อนดินเนี่ยแผ่นดินเนี่ยมาโปะบนแม่พิมพ์ซึ่งเป็นรูปจานสองใบจานจานใหญ่จานเล็ก
ครับ
แล้วก็แก้วครับผม
ก็จะมีหลายแบบเป็นจานนี้เป็น
ใช่ฮะ อันนี้จะเป็นแก้วครับ
น่าจะเป็นแก้วนะครับแล้วก็เป็นดอกไม้ที่เราไปแปะ
ใช่ครับ
ส่วนต่างๆของแจกันขนาดใหญ่ใช่ไหมครับ
ใช่ครับก็นำสามารถนำมาตกแต่ง บนจานหรือแก้วอะไรอย่างนี้ได้ครับ
ครับ
ครับผม
ซึ่งเอ่อจะมาเป็นหมู่คณะของนักเรียนก็ติดต่อที่เตาชวนหลงได้
ใช่ครับ
นะครับหรือว่านักท่องเที่ยวที่มาเป็นกลุ่มก็ได้เหมือนกันเพราะว่าตรงนี้
ได้เหมือนกันครับ
ทททลำปางสำนักงานลำพูนลำปางเขาก็จะพากลุ่มนักท่องเที่ยวกับผู้ประกอบการมาเที่ยวที่นี่เหมือนกัน
ครับ
ที่อยู่ของเรานี่คืออยู่ถ้าออกจากในเมืองลำพูนมุ่งหน้าไป สันป่าตอง ใช่ไหมครับก็จะเห็นเตาชวนหลงอยู่ด้านซ้ายมือ
ครับใช่ครับ อ๋อใช่ครับอยู่ด้านซ้ายมือ
ครับก็ก็แวะมาได้นะครับสำหรับ การมาชมงานศิลป์รวมไปถึงเรื่องของงานศิลปะนะครับที่มีมุมถ่ายรูปเยอะด้วยแล้วก็ได้ความรู้กระบวนการในการทำเซรามิกถือว่าเป็นอีกหนึ่งแหล่งท่องเที่ยวของจังหวัดลำพูนนะครับอย่างที่บอกไว้ว่าตามตารางของทททลำปางสำนักงานลำพูนที่พาเรามาเช็คอินกันที่นี่นะครับวันนี้รายการเช็คอินถิ่นเหนือต้องขอบคุณนะครับเตาชวนหลงขอบคุณคุณพ่ออุทัยขอบคุณคุณเก่งคุณไกด์ด้วยนะครับ
ครับผม
ครับขอบคุณสกายวอล์กดอยติด้วยคุณผู้ชมครับแล้วก็ ชมรมสามล้อถีบของจังหวัดลำพูนด้วยนะครับวันนี้ อี พี นี้ถือว่าเราอยู่กันสองวันเลยนะสองวันหนึ่งคืนที่จังหวัดลำพูนครับเดี๋ยวครั้งต่อไปนะครับผมจะพาคุณผู้ชมไปเช็คอินที่ไหนติดตามกันได้ใหม่นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ